สร้างเลยไหมครับหลวงพ่อ
อาคารนี้ ตอนแรก มีสมเด็จพระสังฆราช มาวางศิลาฤกษ์ สมเด็จพระสังฆราชจุลวัดมงกุฎกษัตริยาราม มาเป็นผู้วางศิลาฤกษ์ แล้วก็เป็นผู้รับมอบที่ดิน ที่ดินจากวัดนี้ แล้วก็ปลูกต้นโพไว้เป็นที่ระลึกอยู่ที่หน้าโบสถ์
อ๋อครับ
หน้าโบสถ์ สังฆราชพระสังฆราชมาปลูกเอาไว้ ปีสองพันห้าร้อยสิบสาม
ช่วงนั้นหลวงพ่อ
ก็มาเล่าให้ฟังทีหลังถึงรู้ว่า
เสร็จยังอาจารย์อะไรคะ
ฮะ อะไรนะ
หลวงพ่อเปล่าค่ะหลวงพ่อพูดต่อถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอพูดยาวๆยาว
อ๋อ เนี่ยแต่นั้นน่ะ เชิญชวนเชิญชวนอะไรทุกคนไปไหนอยาก นั่งแล้วหายตัวได้มานั่งที่นี่
โอ้ พ่อหายตัวได้ได้นอน
การ การการนมัสการหลวงพ่อค่ะพ่อ
พ่อครับเออ
พ่อ
รัก พ่อครับ
พระขาวอะค่ะเจอตรงไหนอะคะ
เจอตรงลานธรรมเดี๋ยวจะไปที่เดียวแล้วเดี๋ยวไปถึง
เดี๋ยวหลวงพ่อจะไปเล่าให้ฟังครับที่ที่ที่แบบครับ
เจอพระขาวเจ้าที่
หลวงพ่อครับลักษณะนี้มันเป็นไปได้ไหมครับที่ว่า อ่าเขาเองเขาจะสำเร็จวิชาแบบว่ามีคาถาหายตัวลักษณะนี้
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครับ
เขาไม่มีวิชาอะไรหรอกวิชาสมาธินี่
เออจิตเขาเป็นสมาธิ
ทำสมาธิ
พลังอำนาจ
คือจิตเวลาเราจิตเขา สงบมากมากขึ้นมันจะคล้ายๆมันจะมีอะไร มหัศจรรย์อย่างหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นคนเคยทำสมาธิแล้วจิตสงบเป็นหนึ่งเดียวไปนาน
เจ้าเจ้าที่มาช่วย
จะมี
มามาไปถ่ายหินก้อนนั้นให้ดูหน่อย
บังตา เจ้าเจ้าที่ช่วยบังตา
ไม่รู้ ไม่รู้จะทีหรือจะฟัง ไม่เกิดอะไร นวดมามาหินมาหินอ่ะ
เห็นแล้วค่ะ
เออเนี่ยนะนั่นนะ
เอาไปลองนั่งสักชั่วโมงนี้
เนี่ยตอนนั้นก็เดินเดินผ่านตรงเนี้ย
ไปหนึ่งคนนะเดินกลับมา
ก่อนนี้มันเดินทะลุไปนู่นเลย ในนี่โรงครัวยังไม่มีโบสถ์ยังไม่มี
การกิจเข้าไปเป็นเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเดินออกมาสองคน
น่ากลัวถ้าสมัยก่อนเนี่ยไฟฟ้ายังไม่มี ใช้ตะเกียงกัน ตะเกียงเกียงไฟฉาย
ใกล้ๆใหม่ค่ะ
หลวงพ่อถือไม้ใกล้ปากทิ้งครับ
เออ เอาพอกันเนาะพอตรงนี้พอ
ครับ ไปเดี๋ยวหลวงพ่อ